จัดระเบียบนิดนึง ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระถึงหมาบางแก้วกับผมหนึ่ง Mumnung Farm มาใน มุมมืดๆอีกแล้ว พอดีวันนี้ช่วงนี้ฝนมันตกแล้วก็ พอ นั่นแล้วผมชอบทำมืดๆมันเงียบดี เลยเอามามุมนี้เพราะว่ามีคำถามมา สองสามคนว่า ไปเปิดดูแล้วเอ๊ะถามผมว่าวิธีการบำรุงลูกหมา วิธีการเลี้ยงลูกหมาของผมผมทำยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ผมก็ไปเปิดดูเฮ้ยผมก็นึกว่าผมทำไปแล้ว ผมก็เอ๊ะผมยังไม่ได้ทำเลยหรือไงก็เลยไปเปิดดูเออมันยังไม่ได้ทำจริงๆเพราะว่า มันมันมันถูกขั้นตอนที่ว่าแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ก็เลี้ยงมาแล้วนี่ว่าพอมาถึงช่วงเราดูแลลูกหมายังไงเนี่ยไอ้ไอ้อันเนี้ยผมก็เลยลืมลำลึกไปก็คือ คือมันมันมันไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคของเฉพาะคนเรื่องอะไรนะผมก็เลยยังไม่ได้ ไปโฟกัสตรงตรงจุดนั้น ก็เลยมันมันเป็นลักษณะว่า คือแต่ละที่แต่ละคนแต่ละฟาร์มหรือเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการดูแลต่างๆกัน ให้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 มันเป็นอย่างที่เขาต้องการ มากมากที่สุดที่เขาเท่าที่เขาจะทำได้ ดังนั้นใน ในมุมของผมในแบบของผมมันก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ค่อยๆคิดค่อยๆปรับปรุงค่อยๆพัฒนามาตั้ง มาตั้งแต่แรกอ่ะก็คือหัดทุกวิธีดูจากที่เขาทำมาดูจากคนนู้นคนนี้ศึกษาแล้วลองมาทำเองแล้วก็ดูของตัวเองปรับปรุงของตัวเองว่าเราเราควรจะทำยังไงเราควรจะ ละละเราควรจะดูแลมันยังไงบ้างกัน เราอัดอะไรมั่งเราใส่อะไรมั่งก็คือต้องบอกตามตรงเลยนะครับ คือการการเลี้ยงลูกหมาของผมเนี่ย พอเปิดดูเราเสียงมันสูงเดี๋ยวแป๊บนึงก็คือ มันมันไม่มีอะไรเลยอ่ะก็คือผมผมจะเลี้ยงแบบเชิงธรรมชาติก็คือลูกหมาของผมเนี่ย ในพอมันเกิดมาเนี่ยตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิดถึงถึง ถึงช่วงประมาณ ตั้งแต่เกิดถึงช่วงประมาณ สิบแปดวันนะก็คือลองในเรื่องการกินนะก็คือช่วงที่ผมอธิบายไปในเรื่องสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามว่าดูอะไรบ้างในคลิปก่อนๆก็มาถึงใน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 ลูกหมาไว้เนี่ยในลูกหมาพอ ไอ้พอมันเริ่มกินเรากินอะไรอ่ะที่เขาทำมาคือประมาณนั้นผมให้กินอะไรให้กินอะไรอะไรแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งวันแต่ก็เกิดเลยถึงสิบแปดวันเนี่ยก็จะให้กินนมแม่อย่างเดียวล้วนๆเลยก็กินนมแม่อย่างเดียวไม่ไม่ไม่ได้ไปยุ่งแล้วก็ให้แม่ก็กินบำรุงแม่ก็ไม่มีอะไรมาก็เป็นพวกยาบำรุงเลือดปกติที่เขาซื้อกันทั่วไปผมใช้ชนิดน้ำแล้วก็ ไอแคลเซียมแคลเซียมก็วันละเม็ดส่วนใหญ่นะวันละเม็ดเม็ดครึ่งถ้าว่าลูกลูกหมาไล่ตัวก็เม็ดครึ่ง น้องลูกหมาน้อยๆน้องลูกหมาน้อยตัวก็เม็ดนึงอะไรพวกนี้ประมาณผมก็ไม่ได้ให้เยอะอะเพราะว่ามัน ว่ายังไงมันเปลือง <laughs> ก็คือเราต้องให้มัน safe มากที่สุดแต่ให้มันได้คุณภาพมากที่สุดก็คือเราก็เดินบำรุงที่ลูกแม่หมาแล้วก็ดูแลนมดูแลอะไรนะอย่าให้นมมันขัดอย่าให้นมมันแข็งต้องคอยนวดคอยบีบนมให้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 นมมันมีความ ให้นมมันเป็นอย่างลักษณะว่านมมันจะเป็นลักษณะ นิ่มผอมที่นมมันไม่ไม่อักเสบอะนมมันต้องไม่ไม่แข็งเกินไปไม่ ไม่ ไม่ไม่ร้อนนมไม่นมไม่เสียอะไรไงพอนมเสียนมแข็งเนี่ยลองมามันไปกินแล้วท้องมันเสียแล้วมันยุ่ง ก็คือในสิบเราก็จะมาเริ่มสิบแปดวันเนี่ยผมก็จะเริ่มให้อาหาร อาหารของผมก็ทั่วไปเลยแหละอาหารที่ผมให้แม่หมาก็เป็นอาหารลูกหมาแล้วเอาไปแช่น้ำแล้วก็ปั่นให้เละๆปั่นให้ละเอียดเลยปั่นให้ละเอียดเป็นนั่นเลยแล้วก็ผสมไข่ต้มผสม ผสมไข่ต้มผมก็ผสมไม่เยอะ ผสมก็อัตราส่วนก็ ยังคอกหาตัวนี่ก็ลูกนึง ก็ประมาณนั้นแล้วก็ แล้วก็กล้วยกล้วยกล้วยสักสี่กล้วยสักสองสามใบแล้วก็ ฟักทองสักชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กๆแล้วก็ผสมกับอาหารที่แช่น้ำนั่นแหละแล้วก็ปั้นให้ละเอียดแล้วก็ให้เขาหัดกินแรกๆก็ วัน ช่วงวันสองวันแรกเขายังเลียไม่เก่งเขายังกินไม่เก่งเราก็ให้เขากินกับแม่เขาก่อน ก็ให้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 เขากินกับแม่เขาไป ก็คือหัดให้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 เขากินให้ให้ให้เขากินกินก่อนนะแล้วก็ให้ให้แม่เขาช่วยเหมือนเหมือนเขากินกินด้วยกันนะแล้วก็พอ พอวันเขาเริ่มกินเก่งแล้วก็ค่อยๆแยก ค่อยๆแยกแม่ ค่อยๆหัดให้เขากินก่อนแล้วให้แม่เขากินทีหลังแล้วแล้วก็พอประมาณสักเดือนหนึ่งอะไรเนี่ยเราก็เริ่มให้กินผมจะให้กินอาหารที่แช่น้ำตลอดอยู่แล้วไม่ไม่ค่อยได้กินอาหารแข็ง ก็ พอประมาณนั้นเราก็ให้กินอาหารแช่น้ำแล้วก็อาหารปั้นก็ยังปั้นอยู่เพราะมันมีพวกกล้วยพวกไข่ใช่ไหมแล้วก็ปั้นแล้วก็ให้เขากิน กินวันละสองมื้อกินช่วง มื้อของผมมื้อเนี่ยมันแล้วแต่คนเลยของผมนี่มื้อมื้อเช้านี่มันก็เที่ยงเที่ยงแล้ววะแล้วก็มื้อเย็นก็เวลาประมาณนี้แหละประมาณสองทุ่มทุ่มสองทุ่มอะไรเนี่ยผมก็จะให้เพราะว่า เวลา การการให้อาหารของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าผมผมนะผมให้แค่สองมื้อก็คือเช้าก็คือตอนตอนมื้อมื้อแรกก็มื้อสองแหละมื้อแรกก็ประมาณเที่ยงมื้อสองก็ประมาณ ทุ่มสองทุ่มอะไรนี่แหละแล้วก็พอให้เสร็จเนี่ยก็ทำมีเวลากันเนี่ยมาจะมาแปรงขน จะมาแปรงขนมา มาดูแลคนมาดูแลอะไรมันพันเนี้ยไม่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 ได้มีอะไรมากเลยเนี่ยก็แปรง ไอ้แป้งนี่ก็เนี่ย เนี่ย แป้งโยคี เอาไว้เพื่อ อย่าให้มันชื้นมาเพราะหน้าฝนบางทีเนี่ยมันชื้นมันจะขันพอมันขันแล้วมันยุ่ง เราก็เอามาไว้เช็ดตัวเช็ดเนื้อเวลานั่นแล้วก็ แป้ง แป้งโรยๆ เช็ดตามท้องตามอะไรมันแค่นิดนึงนะเนี่ย เนี่ยทุกวันผมก็จะมาเนี่ยเกือบทุกวันลองมีลองนั่นลองไม่นั่นนะฝนไม่ตกไม่อะไรแล้วก็มามาเช็ดตัวเช็ดเนื้อมา จำต้องจำไม่ได้ว่าตัวไหนตัวไหน เนี่ยแม่มันก็จะมานั่งเฝ้าอยู่เนี่ย แล้วก็มาเช็ดตัวก็คืออาหารก็ไม่มีอะไรอะของผมไม่มีอะไรจริงผมไม่ได้อ่านผมไม่มีนมเสริม นมก็ให้กินนมแม่อย่างเดียวแล้วก็ไม่ไม่ถ้าไม่ได้เสริมก็คืออาหารก็เท่านี้แหละอาหารก็เป็นอาหาร ปั้นเช้า ปั้นเช้าปั้นเย็นแล้วก็เสริมพวกไข่ต้มนั่นแหละยังมากก็ มือมือละลูกแล้วอาหารของผมใช้อาหารเกรดเป็นอาหารเกรดกลางๆเป็นอาหารเป็นอาหารไอ้พรีเมียมของไทยแล้วนี่แหละแล้วก็โปรตีนก็ประมาณสักยี่สิบหก ยี่สิบแปดอะไรแล้วเนี่ยไม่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 ได้สูงก็เป็นอาหารเกรดเกรดธรรมดาไว้งาน ผมผมไม่ให้กินผมไม่ผมไม่อัดผมไม่ผมจะไม่ผมจะไม่อัดกับผมพูดหลายๆคลิปแหละว่าผมผมผมไม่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  ไม่ไม่นิยมอัดอัดมาให้อ้วนเพราะว่าผมต้องการให้มามันมีสรีระที่ชัดเจนของมันแล้วเราก็ได้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยในตอนเล็กๆมัน มันกินไม่ทันเขามันมันมันสู้เพื่อนเขาไม่ได้ มันเล็กกว่าเขาหรือว่ามันมีพัฒนาการของตัวมันเป็นยังไงแล้วพอโตมันเป็นยังไงอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็ดูที่ตัวมัน ก็คือเอาเอาตัวมันเป็นเกณฑ์เราจะได้รู้ว่าเออไอ้ตัวเนี้ยต่อสู้เล็กๆไม่เก่งเดี๋ยวพอประมาณเดือนมันขึ้นมามันมันเริ่มกินเก่งมันเริ่มสู้ก็ได้มันก็เริ่มสวยทันเขาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ตัวนี้มันเป็นยังไงมันมันต่อสู้ยังไงของมันมาอะไรพวกเนี้ย มันมันให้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 ตัวผมจะเอาตัวมาเป็นเกณฑ์ผมจะไม่ให้ฝูไม่ให้อะไรเนี่ยก็เราก็ดูแลทำความสะอาดอะไรปกติแต่ว่าไม่ไม่ได้อัดไม่ได้ ไม่ยังไง <laughs> ไม่ค่อยได้นั่งวันนี้นั่งวันนี้อึดอัดก็คือ เพราะมันเราเราเราจะไม่ได้มานั่งแบบ ทำให้มันแบบหยัดให้มันฟูให้มันอ้วนสมบูรณ์ สมบูรณ์นะผมผมกลัวเรื่องของโครงสร้างกระดูกบางทีเราไปอัดไปอะไรมันมาเกินเนี่ยหมามันเพราะมันอ้วนเกินมันฟู ก็เราพอมันไปเดินไปพอมันไปวิ่งไปแหละออกกำลังกายมันไม่นั่นนะ ร่างกายมันไม่แกร่งไม่แกร่งโคพอนี้มันย่วยพอมันย่วยปั๊บไอ้ไอ้น้ำหนักมันเกินแล้วมันไปแบกสรีระที่ผมเคยเคยบอกไปแหละเพราะว่าเพราะมันไปแบกสรีระแล้วสรีระมันเสีย พอสรีระมันเสียแล้วมันมีผลต่อตอนโตเพราะมันจะกลับได้บางตัวกลับได้ก็ดีไปบางตัวกลับไม่ได้ก็เสียเสียมาไปเลยโครงสร้างเสียสรีระเสีย แกนกระดูกมันเสียแล้วง่ายๆดังนั้นผมผมผมจะ ผมก็เลยจะไม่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 ค่อยจะใส่ใจเรื่องของการอัดแต่แต่ ยังวิธีการเลี้ยงหรือเทคนิคอะไรพวกเนี้ย คือผมต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์จริงๆคือเรา เราทำมาแล้วก็ ก็คือทดลองมาหมดแล้วถามว่าไอ้วิธียัดวิธีอัด ไอ้แบบอัดแบบป้อนป้อนยัดให้มากินเลยเคยโอ้โหเคยมาหมดแล้วแหละแต่มันผมว่ามัน มันไม่ได้อะไรแล้วมันก็เสียเวลาสำหรับผมนะมันเสียเวลาแล้วก็ มันก็เสียมาด้วยบางทีมามันอ้วนเกินอะไรพวกเนี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้ทำให้มันมันดีขึ้นนะมันก็มันมีแต่แย่ลงผมก็เลยจะไม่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 ไปทำตรงนั้นก็มันมันเสียเวลาตรงนั้นนะเราก็ไม่เห็นเห็นคุณค่าเห็นความดีอะอะไรของสิ่งที่เราจะทำมันนั้นนะ เราก็เลยมาทำแบบ สิ่งที่เราทำดีฟ้าแล้วก็มันได้ประโยชน์เราชัดเจนฟ้าอะไรพวกเนี้ย ก็คืออันนี้ผมต้องบอกว่าเนี่ยนี่คือแนวทางที่ที่ผมทำจริงๆเลยเนี่ยเหมือนเนี่ยก็มีแค่นี้เลยเอาแป้งลูบให้มัน ก็คือพอนอนเหมือนเด็ก แปะแป้งนอนมันก็สบายใจนะเนี่ยแล้วก็เนี่ยผมก็จะทำมาเนี่ยปัจจุบัน มันก็มีตัวพี่เลนพี่เลน อยู่หลายตัวเหมือนกันเนี่ย ไอ้ของนี่ก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยพอหลังมันเลอะมันเลอะอึเลอะอะไรนะแล้วก็เอา แปรงแปรงใส่หน่อยเขาแปรง แล้วก็เช็ด ผ้าเช็ดผ้าชุบน้ำแห้งมัดมาเช็ดกลางคืน เนี่ยวิธีลองให้ให้คนช่วยนะจริงๆนะ ก็คือถ้าเราแปรงบ่อยๆแปรงได้บ่อยๆเช็ดตัวให้ตัวให้เยอะให้ตัวมันชื้นอย่าให้ตัวมันเปียกอะแล้วก็เช็ดตัวแปรงขนนะแล้วกินนมแม่นี่แหละ สำหรับผมนะผมว่ามันแค่นั้นนะพอไอ้ฟูฟูมันไม่ไอ้ฟูอ้วนมันมีนะมันผมดูว่ามันน่ารักแต่ว่าผมสงสารมา แต่มันเปลืองที่สำคัญเลยคือ เอาง่ายๆอะที่ผมว่าลองเราซื้ออาหารแพงๆให้กินอัดแล้วก็ แล้วนั่นอะลองเช็คให้ดีเถอะ ต้นทุนมันสูงไป <laughs> ลองเราเลี้ยงเพื่อขายแต่ลองเราเลี้ยงเพื่อลองเราจะเลี้ยงลูกหมาเพื่อเพื่อเอาไว้ให้ช่วยอยู่บ้านแล้วอัดอยากได้ยังไงแล้วแต่เลยแต่ลองเราเราเลี้ยงเผื่อเหมือนแต่ว่าเราจะสั่งมาเพื่อวันข้างหน้ามันมันจะได้มีโอกาสไปประกวด มันจะได้มีโอกาสไปไป ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรพวกเนี้ย เราเราเราต้องปูพื้นฐานมันให้ดีเพราะว่า เดี๋ยวพื้นฐานมันไม่ดีมันพื้นฐานไม่สวยโครงกระดูกไม่สวยมันเราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้มาตัวเนี้ยมันมีปัญหาจากตัวมันเอง เป็นปัญหาจากสายพันธุ์มัน หรือมันเป็นปัญหาจากที่เราเลี้ยงมันไม่ดี ไอ้ไอ้ตรงนี้มันก็เลยบอกยากผมก็เลยพยายามที่จะบอกพยายามจะทำให้มามัน เลี้ยงมันแบบให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดก็เนี้ยผมก็เลี้ยงวันเนี้ย ไม่มี พัดลมไม่มีอะไรลองร้อนก็ให้มันทนเอาเพราะร้อนลองมันร้อนมากมันร้อนกันนั้นก็เอาผ้าชุ่มน้ำมาเนี่ยเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดเช็ด เช็ดจมูกเช็ดไตคอเช็ดคอพับเนี่ยเช็ดคอพับเช็ดตามไอ้ตัวตรงเอาลูปตรงที่มันไม่มีขน นะเช็ดก้นเช็ดอะไรเช็ดเท้า อุ้งเท้ามันเช็ดให้มันเหลี่ยมมานะพอเราเช็ดไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็มันก็นะเดี๋ยวมันก็ดีแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำลูบๆพื้น เดี๋ยวมันก็หายแล้วก็คือมันจะได้ปรับตัวอยู่ในดำรงชีวิตอยู่กันนั้นเพราะเราเกิดเราเอาพัดลมให้อยู่ให้เป็นไปอยู่ห้องแอร์อะไรนะมันติด เสียนิสัยมา ผมก็เลยผมก็เลยจะไม่นานก็คือมันเราไปทำให้มามันเสียนิสัยอะแล้วก็เกิดไปอยู่กับคนที่เขาไม่มีห้องแอร์เกิดเขาไม่เขาอยู่ไปเฝ้าบ้านร้อนๆอะไรเนี่ยมันจะไปอยู่กับเขายังไง มันก็ไปโวยวายกับเขาไปอะไรมันก็เป็นหมาที่ มันเกินความจำเป็นของคนเลี้ยงแต่ลองเจ้าของก็เอาไปเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงไปอยู่ห้องแอร์นอนกับเขาอะไรมัน มันก็อยู่ได้สบายสบายมันชอบอยู่แล้วใช่ไหม อ่าไอ้ไอ้พันนี้หลักเราก็เนี่ยกับการดูแลกันเนี่ยทั่วไปของผมอะ เนี่ย ไม่มีอะไร ก็บางคนว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่เอามาบอกบางเรื่องของ ของของการเลี้ยงลูกหมาหรือว่าการทำ ทำลูกหมาการการดูแลลูกหมาอะไรเนี่ยผมผมทำยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวพอพอช่วงเนี่ยก็ที่ยังบอกเนี่ยพอสิบแปดวันเนี่ยก็เริ่มให้กินแหละแต่ทีนี้เราก็ดูมันมันไปเรื่อยว่าช่วงเวลาไหนมันมันมันจะกินยังไงมันจะ มันต้องการอาหาร มากหน่อยแค่ไหนอะไรพวกเนี้ย มันมันต้องการอาหารมากขึ้นหรือว่าดันหรือว่ามันเราต้อง ให้กินอาหารเม็ดแล้วไม่บดแล้วหรือให้กินกับแม่มันอะไรเนี้ย ก็เราก็ดูดูดูที่พัฒนาการของของของตัวมัน แล้วก็ ก็ดูไปเรื่อยแล้วก็ผมจะ พอประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนถึงสามสิบห้าวัน ก็จะถ่ายพยาธิก็ถ่ายพยาธิก็ถ่ายพยาธิปกติพยาธิถ่ายถ่ายเป็นไอยาถ่ายพยาธินำนี่แหละก็ให้ให้ยาถ่ายพยาธิสองวันติด แล้วพอถ่ายพยาธิเสร็จก็บริเวณปกติแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มเริ่มปล่อยออกที่เคยเคยมีคลิปที่ว่าปล่อยวิ่งวันแรกอะไรนะก็เริ่มปล่อยวิ่งปล่อยอะไรเนี้ยก็ปกติก็พอการวิ่งการออกกำลังกายก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปว่ามันเป็นเพื่อเราจะได้รู้การเคลื่อนไหวรู้การ ดูการปรับตัว เมื่อเปลี่ยนสถานที่อะไรพวกนั้นแล้วก็ดูว่าหมามันแข็งแกร่งไหมมันออกมันการการเดินการเหินค่าแข้งมันดีไหมอะไรพวกนี้ ก็แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไร สำหรับของผมมันไม่มีอะไรจริงหรือว่าถ้าถ้าสนใจหรือว่า ยังข้องใจในในจุดเรื่องพวกนี้อยู่ ยินดีเลยเข้ามาดูที่ฟาร์มได้เลยก็มาดูว่าเฮ้ยผมทำยังไงบ้างผมผมดูแลยังไงเอาจริงๆว่านั้นมันตรงไหมมันก็มีแค่นี้เลย <laughs> แล้วก็แล้วถ้าใครสนใจก็เข้าเข้าเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้หรือว่าสน ยังสงสัยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เหมือนเหมือนเดิมคอมเมนต์ไว้ที่ ที่ใต้คลิปหรือว่าโทรมาถามผมยินดีตอบตอบทุกคำถามครับผม ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามสวัสดีครับ